รวมจิต รู้แจ้ง รวมจิตรู้แจ้ง รวมจิตรู้แจ้งนะครับ ไม่แยกจิต ไม่แยกใจ ไม่แยกวิญญาณ ไม่แยกธาตุ นะครับ ไม่แยกขันธ์ ไม่แยกอายตนะ นะครับ เพราะว่าการรวมจิตเพื่อรู้แจ้งนะครับ จิตหลุดพ้นจากธาตุขันธ์อายตนะ นะครับ เพราะว่าถ้าหากเรายังไม่สิ้นคิด ยังหยุดคิดไม่ได้ ยังละทิ้งความคิดนึกรู้สึกไม่ได้เนี่ย จิตก็จะไม่รวมนะครับ เมื่อจิตไม่รวมมันไม่รู้แจ้ง เพราะว่าตอนที่จิต ยังส่งอยู่ ยังไปแยกแยะ ยังไปเยอะแยะ ยังไปพิจารณาพิจารณาอยู่เนี่ย จิตมันก็จะไม่รวม เมื่อไม่รวมมันไม่รู้แจ้งว่า สิ่งที่มันกำลังกำหนดเพ่งพิจารณากำลังส่งนอก ไปแยกธาตุแยกขันธ์แยกอายตนะอยู่นั้น มันเป็นไปเพื่อความทุกข์นะครับ เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่ง การที่เรา หยุดแยกนะครับหยุดยุยงปลุกปั่น หยุดพิจารณา ที่จะแยกธาตุแยกขันธ์แยกอายตนะนั้น เมื่อเบื่อหน่ายคลายความพอใจความเพลินความอยากความใคร่ที่จะแยกยุ แย่หรือว่าพยายามจะพิจารณาธาตุขันธ์อายตนะ ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจะเปลี่ยนธาตุขันธ์อายตนะให้มันมีความงามเที่ยงสุขตัวตน ซึ่งการที่เราพิจารณาบ่อยๆมากๆเนืองๆอยู่ก็จะเบื่อหน่ายคลายความ พอใจ เพลินอยากใคร่คลายความกำหนัด ก็จะสลัดสละละทิ้งความเห็น ความคิด ที่จะแยกแยะ แยกย้ายหรือแยกเยอะในเรื่องของธาตุขันธ์อายตนะเพื่อสลัดสละละคลาย เมื่อเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็จะหลุดพ้นนะครับ ก็เกิดการรวมจิต รวมจิตก็จะรู้แจ้งว่าที่เราไปกำหนดเพ่งพิจารณาทุกข์นะครับแล้วไปอยาก แยก อยากที่จะยึด อยากที่จะครอบครองหรือว่าแบ่ง ปัน เพื่อที่จะให้มันมีมันเป็น เรื่องของอำนาจวาสนาบารมี เรื่องมรรคผลนิพพาน ซึ่งการที่จิตมันรู้เห็นตามความเป็นจริงมันก็เบื่อหน่าย ก็หยุดการพิจารณาธาตุขันธ์อายตนะไม่ไปแยกแยะ ไม่ไป วิจัยวิจารณ์นะครับ ไม่ไปยินดียินร้าย ไม่ไปละ ระวังเจริญรักษา ไม่ไปทำความเพียร ไม่ไปเพียรไปพัก ไม่ไป พิจารณา ไม่ไปกำหนดเพ่ง นะครับ จิตก็จะ ละทิ้งความคิด นะครับละทิ้งความคิดที่ฟังที่อ่านที่เขียนที่เรียนที่รู้ ที่พิจารณาอยู่ เมื่อละทิ้งแล้วจิตมันก็รวมนะครับรวมแล้วก็รู้แจ้งว่าที่ไปทำอะไรต่อมีอะไรอยู่ใน สัญญาเจตนาภาษามนสิการพิจารณาด้วยสุตตะด้วยจิตตะด้วยภาวนาปัญญาเนี่ย ก็ มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะครับเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เป็นเหตุให้จิตนั้นแตกซ่าน ธาตุแตกขันธ์แตกอายตนะแตก ฉะนั้นการที่เรา สลัดสละละความคิดอย่างนั้นความรู้ความเห็นอย่างนั้นความเข้าใจอย่างนั้นเสียได้ ก็จิตก็รวมเป็นจิตที่รู้แจ้งนะจิตรวมและรู้แจ้ง ก็เป็นนิโรธนิโรธจิตหลุดพ้นนะครับเป็น ภาวนามยปัญญานะครับเป็นจิตวิมุตติจิตหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็จะรู้แจ้งว่ามันเกิดนิโรธเกิดสุญญตา เกิดความว่างเกิดนิพพานความเย็น ไม่ส่งจิตออกนอกอีกต่อไป เพื่อจะไป วิปัสสนา นะครับเพื่อจะไปรู้จักรู้จำรู้จริงรู้แจ้งในเรื่องของธาตุขันธ์ที่มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราที่มันเกิดดับที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นั้นเราก็รู้จัก รู้จำรู้จริง เมื่อเราสลัดสละละคลายปลงปล่อยวาง นะครับ ใน สติปัฏฐาน4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8แล้วมันก็ปล่อยวาง ก็คืนสู่ความรวมจิต รวมจิตแล้วก็ รู้แจ้งรู้แจ้งนะครับละทุกข์ละสมุทัย นะครับก็เกิดนิโรธ นะละมรรค ก็เกิดนิโรธ เมื่อนิโรธแล้วมันก็ ไม่ไป ผูกพันผูกมัดในอารมณ์ใดๆอีก กับละทิ้งอารมณ์ ที่เป็นกาม เป็น ฌานเป็นญาณ ก็อยู่กับความรู้แจ้ง นะอยู่กับความรู้แจ้งที่มีการรวมจิตมานะครับเมื่อรวมจิตรู้แจ้งแล้วก็ หมดเหตุให้เกิดทุกข์หมดทุกข์นะครับไม่ต้อง สร้าง รูปสร้างนามสร้างธาตุขันธ์อายตนะทางภายใน นะครับไม่ เกิดการก๊อปปี้ นะครับหรือว่าไม่เกิดการ มีธาตุมีขันธ์มีอายตนะภายในอีก นะครับเขาเรียกว่าหมดการเกิดทางจิตทางใจทางอารมณ์ทางความรู้สึกทางธาตุขันธ์อายตนะ รวมจิตรู้แจ้งนะครับเกิดเจโตวิมุตติ นะครับก็อาศัยปัญญาวิมุตติ นะครับ เมื่อ อาศัยปัญญาวิมุตติอาศัยเจโตวิมุตติแล้วก็รู้แจ้ง นะครับรู้แจ้งแล้วก็ หมดทุกข์ นะหมดความกังวลหวั่นไหววุ่นวาย นะครับเพราะว่าที่เราใช้ปัญญาเพื่อจะหลุดพ้น ใช้สมาธิเพื่อจะหลุดพ้น นะครับ เมื่อหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นนะครับก็ว่างสว่างสงบเย็น ไม่ต้องคอย เกิดตายตายเกิดก็ต้องมีการไปการมาไม่ต้องคอยเพียรคอยพัก นะครับมันก็ถึงก็บรรลุก็แจ้ง เพราะการรวมของจิต รวมจิตเพราะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด การที่จะเกิด การ รู้สึกนึกคิดปรุงแต่งสร้างภพ ให้เกิด รูป อรูปเกิดกาม นะครับเกิดธาตุเกิดขันธ์อายตนะ ส่วนละเอียดส่วนหยาบ ในชาตินี้ชาติหน้าอีก ฉะนั้นก็เลยรวมจิต นะครับมีอุเบกขา รู้แจ้งอยู่ไม่ไปหลง แยกธาตุแยกขันธ์แยกอายตนะอีกก็คือไม่มีความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งให้เกิดภพชาติให้เกิดตัณหาเกิดราคะเกิดนันทิเกิดฉันทะ ในธาตุขันธ์อายตนะที่เป็น ธาตุเป็นทิพย์เป็นธรรม นะครับก็สลัดสละละปลงปล่อยวาง เบื่อหน่ายคลายกำหนัด นะครับก็หลุดพ้น เป็นนิโรธนิพพานเป็นสุญญตา นะครับก็รวมจิตได้ เมื่อรวมจิตได้ก็เป็นอนัตตาเป็นสุญญตา เพราะว่าธรรมชาติมันก็อนัตตาสุญญตาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ามัน มีความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งให้เกิดภพภูมิภพชาติเป็นธาตุขันธ์แยกย่อยเยอะแยะมากมาย นะสร้างภพสร้างภูมิสร้างชาติขึ้นมา ทางภายใน มันก็เลยต้องไปเวียนว่ายตายเกิดเป็นกรรมกิเลสวิบากแค่นั้นเอง ฉะนั้นก็เลย ละนะครับ เมื่อเรารวมจิตนะครับรวมจิตรู้แจ้งนะครับก็เลยว่างสว่างสงบเย็นเป็นสันติเป็นอิสระ นะครับไม่ต้องเป็นธาตุของ ไม่ต้องเป็นธาตุไม่ต้องเป็นธรรมไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องเป็นขันธ์ไม่ต้องเป็นอายตนะ ไม่ต้องมีต้องเป็นในธาตุขันธ์อายตนะอีก นะครับเพราะว่าถ้ายังแยกแยะเยอะแยะยังยุ่งยากอยู่ ยัง มากมายยังเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นนะเป็นธาตุเป็นที่เป็นธรรมอยู่มันก็จะ ไม่สงบ นะครับมันก็จะมีการพิจารณา อยู่เรื่อยๆมีสติธรรมวิริยะปิติปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาอยู่เรื่อยๆ มีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาอยู่เรื่อยๆ มันก็จะมี ความเพียร ละเพียรระวังเพียรเจริญรักษาอยู่เรื่อยๆซึ่งมันไม่จบธรรมไม่บรรลุธรรมไม่แจ้งธรรม นะครับเขาเรียกว่าค้างธรรมเรียนไม่จบ ฉะนั้นก็เลยจะต้อง ละธรรม นะครับ เลิก นะครับเลิกที่จะปรุงแต่งธรรม นะครับเลิกที่จะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาในธรรม เลิกที่จะพิจารณาธรรม ปัญญาจะได้วิมุตติจะได้จบธรรม จะเลิกทำสมาธิทำฌานทำญาณได้จบจิตนะครับ จะได้จบกิจจบจิตนะครับก็เลยรวมจิตนะครับรวมจิต รู้แจ้ง นะครับก็เลยไม่ต้องทำกิจทำจิต ทำใจทำสมาธิทำฌานทำญาณทำวิปัสสนากรรมฐาน นะ ทำสมาธิ นะครับก็หลุดพ้นไป เมื่อจิตรวมแล้วมันก็เป็นอุเบกขา รู้แจ้งแล้วมันก็ไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องใช้ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง ไม่ต้องรู้ต้องเห็นด้วยภาวนา หรือว่าด้วยการฟังด้วยการคิดด้วยการภาวนา รู้เห็นเข้าใจอะไรอีก พอถึงที่สุดแห่งทุกข์นะครับ ก็รู้แจ้ง ก็รวมจิตเสร็จกิจเสร็จธุระจบกิจจบภาระก็รวมจิตนะครับ สลัดสละละคายและหลุดพ้นแล้วก็ว่างแล้วก็เป็นอิสระแล้ว เรียกว่านิพพานแล้ว สุญญตาแล้ว นิโรธแล้ว เนี่ยหลุดพ้นแล้ว นะครับก็เป็นความว่างนะครับ รวมจิตรู้แจ้งนะครับ มันก็จะว่างสว่างสงบเย็น นะครับ ไม่ต้องคอยพิจารณาอีก ไม่ต้องคอยทำจิตอีกนะครับ เพราะว่าจิตรวมแล้วก็เป็นอุเบกขาแล้ว นะครับ จิตก็ว่างแล้ว นะครับ ไม่ต้องทำจิตอีก ไม่ต้องทำจิต รวมจิตรู้แจ้งนะครับ เพราะอาศัย สติปัฏฐาน4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8เพียร4กับอาศัยไตรลักษณ์ปฏิจจสมุปบาทที่จะเรียนรู้ศึกษาธรรมเข้าใจธรรมรู้แจ้งในธรรมบรรลุธรรมถึงที่สุดแห่งธรรมก็จบกิจจบพรหมจรรย์ทำที่สุดแห่งทุกข์ทำนิพพานให้แจ้ง เมื่อถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรมนะครับ ก็เลยว่างสว่างสงบเย็น นะครับ นั้นให้เราท่านทั้งหลายรวมจิต นะครับด้วยธรรม ครับรวมจิตแล้วก็รู้แจ้ง นะครับมันก็จะไม่ ต้องแยกจิต ไปสร้างธาตุสร้างขันธ์สร้างอายตนะอีกต่อไปเขาเรียกสิ้นภพสิ้นชาติไม่มีการเกิดทางจิต ไม่มีการส่งจิตออกนอกอีกต่อไป เพราะรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรเพราะถ้ายังไปแยกธาตุแยกขันธ์แยกอายตนะยังเกิดทางธาตุขันธ์อายตนะ มันก็ยังทุกข์อยู่ ยังเป็นสมุทัย แต่เมื่อเลิกแล้ว ก็นิโรธนะครับก็รวมจิตได้ก็เป็นการรู้แจ้งก็นิพพานก็เป็นสุญญตา ฉะนั้นให้เราทั้งหลายนะครับรู้แจ้ง นะครับรู้แจ้งรวมจิตนะรวมจิตแล้วนะครับรวมจิตรู้แจ้ง นะครับรวมจิตรู้แจ้งมันก็เลย เป็นอธิจิตอธิศีลอธิปัญญาเกิดจากสุขเกิดญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง นะครับเกิดมรรคผลนิพพานนะครับโดยธรรมชาติจะเป็นเช่นนั้น นะครับ รวมจิตรู้แจ้ง ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รวมจิต รู้แจ้ง รวมจิตรู้แจ้ง